สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็จะพามารับชม เจ็ด ที่นั่งของเราเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดขายที่ดีที่สุดของตัว Everest เลยนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับ ปัจจุบันนะครับ Everest Sport นะครับ ตัวธรรมดายกเลิกแล้วก็จะมีแต่ตัวบวกแพ็กเกจอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ราคาจะจำหน่ายปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมสีขาวนะครับ จะมีสีขาวสีเดียวนะครับที่ต้องเพิ่มในส่วนของค่าสีครับ คันนี้นะครับเดิมๆแล้วเป็นพื้นพื้นฐานของเขานะครับเป็นสีเทาแต่เรามีการทำสีพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น wrap สติกเกอร์รอบคันนะครับเป็นสีเทา nardogrey นั่นเองนะครับนี่ครับลูกค้าก็เลือกเฉดสีแบบที่ต้องการได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็มีบริการ wrap สีให้ที่โชว์รูมให้นะครับ Everest Sport นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัวบวกแพ็กเกจเนี่ยเรียกว่ามีเทคโนโลยีของรุ่นท็อปเข้ามาอยู่ในรถของเรานะครับเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับระบบป้องกันการชนนะครับมีการแจ้งเตือนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้นะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็มีระบบ Stop and Go ให้เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวสำหรับรถ Ford Everest คันนี้นะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง และตัวรถ Everest มีในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรกันบ้าง เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังด้านหน้านะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวตัวนี้เป็นกระจังหน้าเลนดอนนะครับก็มีในส่วนของตัวอักษร FORD แบบนี้เลยทำสีดำเงา จุดต่อมานะครับไฟ แอล อี ดี สามตำแหน่งเราเลือกแบบสีส้ม แล้วก็ในอักษรตัว F เนี่ยนะครับเราเลือกติดในส่วนของสติกเกอร์นะครับทำเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับก็ทำให้กระจังด้านหน้าของเรานะครับดูโดดเด่นนะครับไม่ได้แบบกลมกลืนกับสีดำแต่อย่างใดนะครับ เพิ่มไฮไลท์ด้วยไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับที่ตรงบริเวณชายกระจังด้านหน้านะครับตัวนี้ฝั่งละ หนึ่งตำแหน่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมของเราเป็นโคมแบบ Multi Reflector นะครับด้านในเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับแล้วก็มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูป C-Clamp นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen เลยนะครับนะครับตัวนี้ก็มีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้แล้วนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยนะครับเราเรียกว่าชุด Victor นะครับปัจจุบัน Everest เรานิยมใส่ในส่วนของชุดแต่ง Victor Raptor นะครับแล้วก็ชุด Y นะครับชุด เอ เค ซี นะครับคันนี้เลือกชุดแต่ง Victor นะครับก็เรียกว่าลงตัวมากๆเลยชุด Victor เนี่ยนะครับเราไม่ต้องถอดกันชนด้านหน้าเดิมออกนะครับทำสีนะครับตัวนี้ก็ทำเป็นสีเทา nardogrey นะครับตัดกับสีดำเงานะครับเราเว้นระยะในส่วนของช่องเซ็นเซอร์ไว้อยู่นะครับตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงนะครับมาให้สองตำแหน่งนะครับด้านล่างนะครับบริเวณชายกันชนนะครับตัวนี้ก็มีสติกเกอร์คำว่า Raptor อ่า Victor ด้วยนะครับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเรดาร์ต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยป้องกันต่างๆของตัวรถนะครับอ่าด้านบนฝากระโปรงนะครับตัวนี้ก็มีการทำสีเป็นเทา nardogrey นะครับรอบคันนะครับ จุดต่อมาเลยนะครับคิ้วล้อนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดประมาณ สาม นิ้วนะครับของตัว Victor นะครับที่ต่อเนื่องกันทำสีดำดำเงาแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กอันเดอร์อลอยนะครับของเดิมเขาขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นสีดำล้วนนะครับปัจจุบันนะครับอ่าคันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับเปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กตัวนี้เป็นของตัว V Racing นะครับเป็นลายก้านนะครับตัวนี้ก็จับคู่กับตัวยาง Toyo Tires นะครับสเปคยางของคันนี้นะครับอ่าอยู่ที่สอง สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ในการเลือกสเปคนี้นะครับก็ขับขี่ก็เรียกว่าตัวสเปคยางเนี่ยก็ไม่ติดในส่วนของบังโคลนด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับในการเลี้ยวต่างๆนี่ก็เรียกว่าใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยนะครับนี่ครับยางโตโยไทยตัว Open Country นะครับ เอ ที ยาง All Terrain นั่นเองดอกยางก็จะใหญ่นะครับถ้าลูกค้าเลือกแบบดอกยางที่ใหญ่ๆกว่านี้ก็จะเป็นยาง อาร์ ที นะครับก็สามารถเลือกได้หรือแจ้งบอกได้นะครับช่วงล่างนะครับระบบเบรกของเรานะครับก็เป็นดิสเบรกมาให้สี่ล้อพร้อมคีบระบายความร้อนขนาดใหญ่ให้นะครับช่วงล่างเป็นแบบวัดลิงก์นะครับมีระบบลอมป้องกันการพลิกคว่ำนะครับมี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกมาให้ครบถ้วนกันเลยนะครับแก้มด้านข้างตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับลมเข้าที่ด้านหน้ากระจายออกด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำมาให้สำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับแล้วก็คันนี้เรามีการ wrap สีนะครับในส่วนของสีดำเงานะครับตรงบริเวณเสานะครับนี่ครับเสา A นะครับด้านหน้านะครับรวมถึงด้านท้ายของตัวรถครึ่งคันนะครับนี่ครับส่วนตัวครอบกระจกเป็นสีดำเงามาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานนะครับมี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับและมุมอับขณะถอยหลังกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเรามีกล้องด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านหลังนะครับมีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่อันบอกเทคโนโลยีจัดเต็มเลยนะครับราวหลังคานะครับเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับกันสาดทั้งสี่จุดฟิล์มรอบคันเราติดเป็นเกรดเซรามิกให้เลยนะครับตัวนี้เป็นเซรามิกแบบไฮบริดด้วยนะครับลูกค้าเลือกเป็นสเปคนี้มานะครับ เบ้ามือจับนะครับเป็นสีดำเงามาให้อยู่แล้วมี smart keyless นะครับล็อกรถคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่านะครับนะครับตัวนี้ก็อ่ารอบคันของเรานะครับถังน้ำมันนะครับก็เพิ่มความโดดเด่นด้วยการ wrap สีนะครับเป็นสีดำเงานะครับแบบเดียวกับตรงบริเวณหลังคาหรือตรงบริเวณตัวตัวรถด้านหลังเลยนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับที่เราทำสีเพิ่มนะครับนี่ครับครึ่งคันเป็นสีดำดำเงานะครับตามแบบที่ลูกค้าเลือกนะครับด้านท้ายไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับก็จะมีอยู่ในรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับรุ่น Everest สิบยังไม่มีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้ไฟท้าย แอล อี ดี คมชัดนะครับแบบนี้เลยนะครับด้านในก็เป็นอะคริลิกคำว่า Everest นะครับโลโก้ Ford นะครับมีเส้นไล่ฟ้าด้านหลังที่ปัดน้ำฝนให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็ด้านบนก็จะมีครีบฉลามนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Victor นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกรูปแบบของท่อนะครับเป็นรูปเลขแปดหรือ Infinity นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับเป็นทรงเหลี่ยมนะครับเป็นท่อคู่นะครับเป็นเลขแปดแบบนี้นะครับทำสีดำเงาตัดกับสีเทานะครับเทาแลมโบที่ลูกค้าเลือกนะครับหรือสีเทา Nardo Grey นั่นเองนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติอยู่นะครับตัวนี้เรา wrap สีทับในส่วนของอ่าตัวเซ็นเซอร์นะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีผลต่อการใช้งานแต่อย่างใดนะครับค่ายแต่ง Victor นะครับตัวนี้นะครับอ่าฝาท้ายด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเปิดจาก บริเวณด้านท้ายเปิดจากกุญแจเปิดจากภายในตัวรถ อ่านี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับที่เราคืนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็รอติดในส่วนของพรมเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นพรม ห้าดี นะครับรอบคันนะครับนี่ครับด้านท้ายนะครับเบาะแถวที่สามเนี่ยพับเรียบได้เลยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่ในการพับนะครับ แถวที่ สอง ก็สามารถพับราบเรียบได้อีกเช่นกันนะครับ มีไฟส่องสว่างด้านท้ายให้นะครับ มีช่องอ่า ยู เอส บี อ่ามีช่องในส่วนของ power outlet มาให้ด้วย แอร์ตอนหลังมีให้ แอร์แถวที่สอง แอร์แถวที่ สาม เรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับนี่ครับด้านท้ายนะครับบรรทุกของได้เยอะมาก ๆ เลยสำหรับเจ้า Everest Sport คันนี้ของเรานะครับ ฝาท้ายก็ปิดได้นะครับนี่ครับแบบนี้เลย เดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันเพิ่มเติมนะครับ ภายในของตัวรถนะครับก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี ด้านหลังมาให้ ตัวเบาะมีเข็มขัดนิรภัย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ หนังอย่างดีเลยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรานะครับ มี ISOFIX สำหรับครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็กนะครับ หรือว่าใช้งานกันในครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลเลยรถฟอร์ดเจ็ดที่นั่งของเรานะครับ มี ISOFIX วางในส่วนของคาร์ซีทได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ smart keyless นะครับ ตัวรถไม่ต้องใช้กุญแจแต่อย่างใดเลยนะครับ แผงด้านข้างนะครับ ก็ตัวกระจกเป็นออโต้นะครับ ทั้งกระจกด้านข้างแล้วก็กระจกตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติหรือออโต้นั่นเองนะครับ ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start แล้วไม่ต้องใช้กุญแจเสียบสตาร์ทแต่อย่างใดนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังพร้อมกับตัวเบาะแบบไฟฟ้ามาให้ปรับได้ แปด ทิศทางกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะครับรถปัจจุบันนะครับก็เป็นเบาะหนังแต่ไม่ได้มีปั๊มคำว่าสปอร์ตแล้วนะครับ มี cruise control มาให้นะครับ Adaptive Cruise Control มาให้ แอล ไอ เอ็ม ล็อกความเร็วอัตโนมัติมาให้นะครับ เรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับนะครับ ตัวรถหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วนะครับ มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เบรกมือแบบไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับนี่ครับตัวรถนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ที่สำคัญรองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ เช็คตำแหน่งตัวรถผ่านมือถือได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับการออกรถ เจ็ด ที่นั่งของ Ford เรานะครับสำหรับเจ้า Everest Sport แบบคันนี้นะครับทำสีเทา Nardo Grey พร้อมชุดแต่ง Victor พร้อมล้อแม็กนะครับอันมีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบฟรีชุดแต่งรอบคันให้หรือแบบที่สองนะครับลูกค้าเลือกนะครับเป็นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือแบบที่ สาม ออกรถเริ่มต้นเพียง หมื่น อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนอยากผ่อนเท่าไหร่นะครับอยากได้การตกแต่งแบบไหนก็ทักเข้ามาหาอันฟอร์ดได้เลยนะครับจะทำอันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับตกแต่งได้ตามใจชอบพร้อมบริการนะครับนำรถไปส่งให้ถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศด้วยแบบคันนี้นะครับเจ้าของรถพี่ทีนะครับก็เลือกการตกแต่งเองทุกๆอย่างนะครับก็สามารถเลือกได้แบบตามที่ต้องการได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปก็ฝากกดนะครับเจ้า Ford Everest Sport คันนี้นะครับไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ